โอ้ ถ้าฝนตกนี่น่าจะขึ้นยากมากครับผม
โอ้โหบูชาเพลิงครับผม
บรรยากาศโอ้โหโดยรอบ สุดๆบรรยากาศดีมากครับผม ฝนตกนะเพื่อนโอ้โหเนี่ย เปียกหมดเลยครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่ม YNP ครับผมและต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ครอบครัว YNP ครับวันนี้นะฮะผมมีภารกิจนะฮะที่จะไป ไม่ได้สร้างบ้านนะครับไม่ได้สร้างบ้านบนต้นไม้แต่วันนี้นะครับรู้สึกว่าอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปพักผ่อนนะฮะกับเพื่อนนะครับที่สมัยเรียนนะไม่ได้เจอกันมาเกือบ20 ปีนะ20 กว่าปีแล้วนะครับผมแล้ววันนี้เขาชวนเขาเป็นสายที่แบบเที่ยวเยอะมากนะครับแล้วก็เที่ยวดอยเที่ยวภูเขาอะไรเงี้ยฮะก็ไปชมที่เขาได้นะครับเยอะแยะมากมายนะครับที่คนเมืองออนทัวร์นะฮะวันนี้ครับผมนี่ครับผมนี่ครับผมพี่สันนะฮะหรือว่าไอ้สันนะครับผมก็เป็นเพื่อนที่เคยเรียนมัธยมด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่หนุ่มครับ ใช่
แล้ววันนี้นะครับเราแม้ เช้านี้เราจะไป3คนกันก่อนใช่ไหม
3 คนก่อนครับ
ครับผมโดยมอไซค์คู่ใจนะครับนี่เลยฮะแต่ละคันอันนี้ของพี่สันนะอันนี้ของผมนะฮะดูมันจะขึ้นได้หรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้โหนะครับ นี่ครับผมอันนี้ของพี่ชาตินะ ก็พี่ชาติก็จะไปด้วยนะครับตอนนี้นี่ครับผมพี่ชาติก็เตรียมเสบียงให้เรานะฮะเป็นน้ำนะฮะโอ้โหสบายกันละตอนนี้เรามี3คนเท่านั้นนะครับที่เราจะไปกันวันนี้ นะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้เรานะครับแล้วเราจะไปชมคลิปบรรยากาศสวยๆงามๆของบนเขาบ้านเรานะฮะหรือว่าบนดอยฮะ
เมนูครับ
โอ้โห ต้องเป็นกระทะเหล็ก
ต้องกินแบบราชาผม
โอ้โห เย็นนี้สนุกแน่นอนครับผมคืนนี้สนุกแน่นอนและคืนนี้เราจะไปนอนที่นั่นด้วยนะเราเตรียมเสบียงอะไรกันเยอะเลยนะครับไม่อยากพูดเยอะครับเสียเวลาครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันนะครับดูบรรยากาศสวยๆของอำเภอแม่วางนะครับหรือบ้านของพวกเรานี่เองนะครับจังหวัดเชียงใหม่ครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราออกมาจากป่าไม้นะครับซึ่งพี่ชาตินะเขาทำงานที่ป่าไม้นะครับตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไป สถานที่นะฮะที่จะพาไปวันนี้ก็คือ ผาสองฤดูนะครับหรือว่าผาแง่มนะครับซึ่งเป็น จุดหนึ่งนะที่ผมไม่เคยไปนะวันนี้ผมก็จะไปนะครับผมกับ พี่เขานะฮะแล้วก็ทีมงานของ พี่สันนะฮะหรือว่าคนเมืองออนทัวร์นะซึ่งเขาชอบเดินป่าอยู่แล้วแล้วชอบขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในป่านะครับผม โอเคผมเดี๋ยวไปดูเส้นทางการเดินทางแล้วก็บรรยากาศสวยงามนะฮะไปด้วยกันเลยครับผม วันนี้ฟ้าค่อนข้างจะเปิดนะฮะก็ไม่แน่ใจว่าที่ข้างบนนู้นฝนจะตกหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ที่เราไปนะอากาศค่อนข้างจะร้อนตอนนี้เกือบเที่ยงแล้วนะครับผม พอดีวันนี้วันเสาร์นะเป็นวันหยุดนะฮะก็ เป็นวันหยุดแล้วก็ พี่สันนะชวนผมนะเพื่อนที่ ที่เคยเรียนด้วยกันนะครับ บอกว่าไปเที่ยวด้วยไหมนะครับ ผมก็เลยรับปากนะวันนี้นะครับผมและเราจะไปนอนที่นั่นหนึ่งคืนนะฮะกับบรรยากาศสวยๆครับผม โอเคครับตอนนี้เราถึงที่ปางช้างแม่วางนะครับ ก็ช่วงนี้นักท่องเที่ยวนะฮะก็ยังคงส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวไทยนะเพราะว่าชาวต่างชาติก็ยังไม่ได้เข้ามานะครับผม ก็บรรยากาศที่เราเห็นเลยฮะแต่เมื่อก่อนนี่คนจะเยอะมากนะครับ ที่นี่มีปางช้างด้วยนะครับผม มีปางช้างนะครับ แล้วก็มีล่องแพนะครับผม
ที่ก่อนที่ผมไปห้างก็ น่าจะมีไปซาวก่อนนะแต่ว่าใจชุดนอนแม่ไม่ใช่นะ
อืม
ที่ของไม่ได้กับไปนี่เขาเข้าผาโมนนะเข้าเส้นเดียวกับผมเลย ไปถึงหน้าปุ๊บมันจะมีที่จะเข้าน้ำตกมันสปอร์ต
อืม
เขาเข้าไปเส้นเดียวกันเลย
อ่า
แล้วก็มันจะมีหมู่บ้านเขาก็แยกสายคือว่าเข้าไปบ้านผาโมน
อืม ตอนนี้นะฮะค่อนข้างที่จะ ความสูงนะฮะเริ่มสูงขึ้นมาเลยนะครับผม ตอนนี้หนทางเริ่มสูงขึ้นนะฮะ ก็ต้องค่อยๆไปนะครับผม ตอนนี้รถวิสานไปก่อนแล้วนะครับ <laughs> รถผมนี่ไม่ค่อยขึ้นนะเพื่อนโอ้โห นะฮะ คราวหน้าต้องเปลี่ยนรถแล้วเปล่าเนี่ย ยังไงก็จะไปให้ได้นะเพื่อเอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูกันครับผม ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม นี่ฮะ สูงขึ้นไปเรื่อยๆ โอ้โห โอ้โห โอเคครับผมก็พี่ๆเขาก็มารอผมตรงนี้นะเพราะว่ารถผมขึ้นดอยยากมากนะครับผม วันนี้เรากำลังจะลุยกันต่อแต่ดูสภาพเหมือนกับว่ายิ่งขึ้นเขานะฮะยิ่งสูงเท่าไหร่เนี่ยเหมือนกับว่าเมฆก็จะเริ่มมืดนะฮะเหมือนกับจะมีฝนนะฮะแต่ไม่รู้ว่าบรรยากาศจะสวยแค่ไหนนะยังไงก็ติดตามเลยนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ บนดอยครับผม มานี่เลย วันนี้บรรยากาศดีมากครับผมเพื่อนบรรยากาศค่อนข้างที่จะเปิดนะไม่มีฝนนะครับ ก็แต่ไม่แน่ใจว่าบนยอดเขานะอาจจะมีฝนก็ได้นะครับ แต่คืนนี้สนุกแน่นอนครับเราจะไปกางเต็นท์กันที่ผาสองฤดูหรือว่าผาแง่มนะครับเป็นเขตของอำเภอแม่วางนะครับหรือว่าเกือบถึงยอดดอยอินทนนท์นะครับผม แต่หนทางค่อนข้างจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ นี่ครับผม โอ้โห เดินทางขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะพักรถแล้วก็จะกินข้าว
เป็นไงครับบรรยากาศนี่ตรงนี้หนาวเลยนะครับ
ฮะ โอ้โหเริ่มเย็นเริ่มเย็นนะครับผม
เริ่มเย็นครับผม
นี่ฮะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวตรงนี้ นี่พี่เขาก็มาพี่ชาติมาพอดีนะครับ โอ้นี่ฮะ บรรยากาศสวยครับผมนี่เวฟคัม ก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวอย่างห้องฮะ
มีหมูไก่เนื้อ
เอาเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เออ
ครับผม
เนื้ออ่อนๆเนาะ
ครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ให้เอาแก้ม
เดี๋ยว
ได้แต่เอาสั่งด้วยกันไหม
โอ้มีหลายอย่างนะตรงนี้
เอาเหมือนกันนะมาเอาตัวละก๋วยเตี๋ยว
นี่โอ้โหมีไก่ด้วยมี
เอาสั่งก่อนเดี๋ยวนะ
โอ้โห โอ้มีมะม่วงด้วยเพื่อนนี่
เอา
โอ้ นี่เป็นรถวิบากของพี่สันนะ
เอาพี่หนุ่มสนใจติ๊กเกอร์ไหมครับติ๊กเกอร์มีนะครับ
โอ้โห สุดยอดเลยฮะ
ติ๊กเกอร์มีนะ
ไหนฮะโอ้โหมาเลยครับผม
สนใจไหมสนใจไหม
สนใจครับผมขอเลย
ติ๊กเกอร์ทีมงานครับ
โอ้นี่ฮะวันนี้ดีใจมากได้มากับคนเมืองออนทัวร์นะเพื่อนไปตามดูก็ได้โอ้นี่ครับผม่
นี่ครับผม นี
ขอบคุณมากครับผม
สำหรับพี่หนุ่มนะครับเตรียมมาให้พี่หนุ่มเลย
โอ้ นะฮะ โอ้ สุดยอดครับผม
ใน FC ดูยัง
เอ็มมิตรภาพมิตรภาพครับผมนี่ฮะ
ทุกคนดูยังครับผาแง่เห็นได้ยังครับจุดที่เราจะกางเต็นท์ครับ
ฮะเห็นหรือยังที่ไหนพี่สันตรงไหนนะที่เราจะไป
นู่นครับที่ก้อนเมฆครับ
ตรงนู้นนะเพื่อนตรงที่ก้อนเมฆตรงนู้นนะเดี๋ยวผมจะต้องเดินทางกันไปอีกนะตอนนี้เรามายังไม่ถึง ครึ่งทางนะยังไม่ถึงใช่ไหมหรือว่าใกล้ถึงละ
ประมาณครึ่งทางครับ
ครึ่งทางแล้วเนาะโอ้เดี๋ยวเราต้องขึ้นกันไปต่อแล้วก็บรรยากาศผมว่าเราคงจะอยู่ที่ใต้เมฆอ่ะต้องไปอยู่แบบที่เมฆแน่นอนนะครับผมโอเคพี่สารลองติดเลยครับติดเลย
บรรยากาศนี่
ติดให้ผมเลยนะครับดูสภาพรถผม
เอาตรงไหนดีพี่
<laughs> เอาเลยครับ
นี่ไหม
เอาที่มันเท่ๆเลย
หรือว่าพี่เอาตรงนี้
ติดได้ก่อน ได้มันจะเต็มไปก่ะ
จะเกินไปไง
มันจะนี่ไปก่ะ
นี่เนาะ นี่ได้
ได้ก่อน
ครับ
โอเคครับผมนะ นี่ฮะวิสันก็จะติดให้ผมเลยนะ ก็วันนี้เป็นถือว่า นานนะครับเป็นเพื่อนสมัยเรียนนะครับเรียนมัธยมด้วยกันนะครับวันนี้ก็มีโอกาสเดินทางมาด้วยกัน นะครับ ก็นี่ฮะได้สติกเกอร์ของเขาละนะครับ นี่ โอ้โห เพื่อนๆไปตามได้นะคนเมืองออนทัวร์ครับผม ก็คือ จะเป็นช่องเกี่ยวกับ ขี่มอไซค์วิบากอะไรประมาณนี้แล้วก็ขึ้นป่าแล้วก็ไปตั้งแคมป์ในป่าและบางครั้งก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งก็จะทำเรื่องทำอาหารโดยการไปหาปลาหาอะไรเนี่ยเซียนดำปลาเลยนะครับผมอีกคนหนึ่ง
เดี๋ยวจะพาพี่หนุ่มไปลุยโลกบาดาล
เดี๋ยวคลิปหน้านะถ้ามีเวลาเดี๋ยวไปกับพี่สันนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูคลิปใต้น้ำครับผมก็ที่ผ่านมาเนี่ยผมไปถ่ายแค่อ่างเล็กๆนะแต่รอบนี้จะเป็นแบบใหญ่เลยนะฮะเขาก็จะพาไปที่แม่น้ำที่ลึกนะครับแล้วก็บรรยากาศใต้น้ำสวยมากครับผมเห็นไปดูคลิปเขาได้นะครับเยอะแยะเลยนะครับ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วนะเราก็จะเดินทางมุ่งหน้าสู่ผาแง่มครับผมต่อเลยนะครับ ดูบรรยากาศสวยๆกันต่อเลยครับเพื่อน โอ้โห ครับ สวยงามครับวันนี้ โอ้ครับ ตรงนี้เขาเริ่มปลูกนากันแล้วนะเพื่อนนะโอ้โหสวยงามครับ จุดหมายที่เราจะไปนะก็คือตรงนู้นนะฮะที่มันเป็นผาแง่มนะอยู่ตรงนู้นนะครับผม และตอนนี้นะฮะก็ทีมงานก็ไปกันหมดแล้วครับโอเคไปกันต่อเลยครับ นี่เหรอ ขึ้นนี่เลยเหรอฟาดโท ฮะ โอ้ โอ้โหเพื่อน โอ้โห โอ้โห โอ้ย เฮ้ย โอ้โหเพื่อน โอ้โหทางสุดยอดมาก เฮ้ย โอ้โห รถแทบไม่ขึ้นเลย เฮ้ย โอ้ ขึ้นนี่ป่ะ ขึ้นนี่เลยป่ะ โอ้โหครับผม ดูหนทางนี้ขึ้นมา โอเค เดี๋ยวขึ้นไปต่อครับ ต้องขึ้นหนทางนี้ไปเรื่อยๆนะ เริ่มวิบากขึ้นเรื่อยๆแล้วโอเค ไปดูกันยาวๆเลยฮะ โห หนทางสุดยอดเลยเพื่อน โอ้โห โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โห ถ้าฝนตกนี่น่าจะขึ้นยากมากครับผม นี่ขนาดฝนไม่ตกนะ โอ้ รถแทบไม่ขึ้นเลย โห โอ้โห สูงมากครับผม เฮ้ย ตอนนี้ พี่สันนะพี่สันกับพี่ชาติยังอยู่ข้างล่างนะ โอเคครับผมแต่ตอนนี้ หนทางเริ่มจะขึ้นไปข้างบนสูงมากครับเพื่อน อันนี้ รถพี่สันกับพี่ชาติกำลังขึ้นมา ดูครับผม โอ้โห ขึ้นมาแล้ว เย้ ยอดเลยฮะ นี่ครับผมโอ้โห ไปละ เดี๋ยวพี่ชาติมือขึ้นมานะ แต่ตอนนี้เริ่มเห็นบรรยากาศของเมื่อเราอยู่ขึ้นมาที่สูงนะ ก็จะมีบรรยากาศที่สวยมากครับผม โอ้โหครับผมนู่นครับผมโอ้โหเพื่อน <laughs> ขึ้นไม่ได้ครับผม โอ้ ขึ้นไปแล้ว โอ้โห ขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย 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 <laughs> เอาวะ เอา ดู อย่าดูถูกรถผมนะ นี่ครับผม ไม่ใช่เว็บ125ก็ขึ้นได้ครับผม รถผมแค่100 เดียวนะซีซี ดูครับผม โห รถพี่สัน125นะขึ้นไปข้างบนฉิวเลยฮะ แต่ก็ต้องขึ้นไปช้าหน่อย แต่ผมนี่ แทบไม่ขึ้นเลย <laughs> เฮ้ย ไป ไป โอ้ย โอ้ย โห โหครับผมเกียร์หนึ่งอย่างเดียวนะเพื่อน โอ้โห นี่ครับผม โอ้โห ตอนนี้ผมขึ้นมาถึง บนเขาแล้วนะแต่ยังไม่ถึงผานะ โหเพื่อน นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูวิว โอ้โห ดูนะวิวสวยมากครับผม โอ้โห บรรยากาศดีมากเพื่อน ไปนอนกันตรงนู้นนะเพื่อนนะ ยอดเขาดูนะ เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกัน โหขึ้นมาได้ไงเนี่ย สุดยอดเลยฮะ ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา ตอนนี้ พี่สันกับพี่ชาติอยู่ข้างล่างอยู่นะ ยังไม่ได้ขึ้นมานะ โอ้ เงียบเลยฮะ ลมมันแรงมากครับพัดต้นไม้จน แทบจะล้มอ่ะเพื่อน นี่ฮะ ลมแรงจริงครับผม บรรยากาศดีมากครับผมตรงนี้
รถตายก็มันได้เลยนะ
ตอนนี้ เรามาถึง ตรงกลางเขาอยู่นะฮะ ที่เราจะไปนอนตรงนู้นนะที่ผมบอกเมื่อกี้นะผาแง่มก็อยู่นู่นนะครับผมนี่ฮะ นี่สันถ่ายรูปอยู่ครับ
ตั้งกล้องลูก
นี่ฮะ ก็ เพื่อนๆถ้าอยากจะดูอีกกล้องหนึ่งอีกมุมหนึ่งนะที่สวยงามนะครับก็สามารถไปดูช่องพี่สันได้นะช่องคนเมืองออนทัวร์นะฮะก็ไปดูช่องเขาก็จะมีสองมุมสองกล้องเลยแหละครับผมก็มีภาพสนุกสนุกสวยๆงามมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับกับบรรยากาศสวยงามนะครับของผาแง่มนะครับหรือว่าผาสองฤดูนะครับที่ เพื่อนๆลองสามารถเข้าไปดูได้นะครับผาสองฤดูนะครับ ตอนนี้มาแล้วครับพี่สันก็เดินทางขึ้นมาละ กับหนทางที่ ยอมรับเลยว่าสูงมากนะนู่นนะผม นั่นหลิงมากนะ ขึ้นมาละ นี่ฮะ โอ้โห สบายมากครับผม แต่ตอนนี้เรามาอยู่ตรงนี้ก่อน
มันงอมลงงอมลงมันบังนายครับบัง
พี่สันไหนเดี๋ยวจะไปนอนที่ไหนก่อน
อ๋อ
ยอดไหนยอดนี้อ่ะ ยังมาถึงแล้วเนาะ
ยังครับพี่ตรงนี้ครับ
ฮะ
โดยหัวโล้นนะครับ
หัวโล้นนี่นะ
ครับผม
โอเค โอ้โหนะฮะ
แต่ถ้าเลย
ฮะ
เข้าไปข้างในนู่นเป็นผาแง่มนะครับ
ผาแง่มเลยเนาะเดี๋ยวเราจะไปเอาภาพสวยๆมาฝากเนาะ
ครับแต่ ครับผม
โอเคครับผม
คุ้มนะครับเหนื่อยไหมเนี่ย
<laughs> สุดยอดครับผมก็นี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมขึ้นมาดอยผาแง่มหรือว่าดอย <laughs> ตรงนี้นะครับผมเพิ่งมาขึ้นมานะครับตั้งแต่เกิดมาไม่เคยขึ้นนะฮะเคยแต่ผ่านถนนเฉยๆแต่วันนี้ได้มีโอกาสได้มาสัมผัสจริงๆนะ โอ้โหนับรองสนุกแน่นอนครับผมคืนนี้ โอ้โห ลมแรงมาก โอเคลุยกันต่อเลยครับผม โอ้โหสังเกตดูว่าต้นไม้นะ มันโดนลมแรงมากครับผมจนทำให้ต้นไม้แทบจะล้มเลยนะเพื่อนนะดูใบมันนะครับเฉียงหมดเลย แต่ข้างบนนี้บรรยากาศดีมากครับผม โอ้โห แต่ถ้าฝนตกนี่บอกเลยนะว่าลื่นมากนะ นี่ฮะ โอ้ เห็น location ทั้งสองทางเลยนะครับผม โอ้โห ทาง ก็เป็นการเดินป่าที่แบบสุดยอดจริงนะเพื่อน นี่ผม อ๋อ โอ้โห โอ้โหลมแรงมากครับผม เขาขึ้นไม่ได้นะ เดี๋ยวเรา ครับผม บรรยากาศข้างบนนะสวยงามครับผม โอ้ ก็เห็นหมู่บ้านด้วยนะ โอ้ ลมแรง โอ้ย โอ้ย เอาละครับผมเพื่อน
เนี่ยคือผมมาเห็นนี่ไง
วู้ ฮะ
นั่นเนี่ย
นี่เลยป่ะ
นี่มันลมไง ลูกมันเป็นหน้าต่างลมเลย
เนาะ
ลูกมันเป็นฟองลม
โอ้นี่ฮะ ตอนนี้เราขึ้นมาที่เราจะนอนกันก็คือตรงนี้เลยนะ คืนนี้นะครับผม ผาแง่อยู่ไหนวะ
นี่ครับผม
นี่นะ
ตรงนู้นครับ
โอ้นะแต่เราไปไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึงครับผม
เพราะว่ามันกว่าจะเข้าไปน่าจะยากครับผม
รถไปยากครับ
ครับ
ถนนแบบนี้นี่ไปจะลำบากมากเลยครับผม
แค่เพื่อนเห็นหนทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ก็รู้ครับผมก็ผมพยายามจะเอาภาพสวยๆมาให้เพื่อนดูนะ
ตรงนี้ครับที่เราผ่านมาเมื่อกี้หมู่บ้านเมื่อกี้
ครับ
ข้างล่างนี่ครับ
นี่นะฮะที่เรากินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ใช่ครับผม
นี่ครับผมเมื่อกี้เรากินก๋วยเตี๋ยวกันตรงนี้ เหมือนเรามาอยู่บนเขาสูงนะฮะนี่ครับ ตรงนู้นก็น่าไปน่าเที่ยวนะ บรรยากาศดีมากครับผมข้างบนนี้
ตรงนี้ได้ไอ้ได้นะนี่ได้อยู่นะ เขาชอบมาทำ